มาค่ะ ต่อกันที่คนที่เกิดในวันศุกร์นะ สวัสดีค่ะ คนที่เกิดในวันศุกร์เออนะ มาดูกันว่ากรกฎาคมนี้นะดวงชะตาของคุณจะมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างสับสดๆกันนะ ขอดูพลังงานหน่อยคนที่เกิดในวันศุกร์จ้าโอ้โหเจริญก้าวหน้าเติบโตอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบสองใบ ว่าไพ่จุดสื่อสารอยากจะบอกอะไรศัตรูแพ้พ่ายพ่ายแพ้ แพ้ดวงชะตาตัวเองไปนี่ถึงที่ของคุณแล้วนะ ของ congratulation เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่กรกฎาต้องบอกเลยว่าชีวิตก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะเออนะ ดูเหมือนกับว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ดวงชะตาชีวิตของคุณจะเจริญก้าวหน้าอะไรก็ฉุดคุณไม่อยู่แล้วเออนะ ศัตรูคู่แข่งต้องบอกเลยพ่ายแพ้แพ้ดวงชะตาตัวเองไปค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะได้ยิ่งใหญ่เจริญก้าวหน้าและเติบโตเออนะหากเป็นในเรื่องของการงานหางานอยู่คุณได้งานที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้าหรือตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่กว่าเดิมแน่นอน คนที่เคยดูถูกคุณไว้ต้องบอกเลยว่าเขาจะต้องร้องว้าวนะ จะต้องอิจฉาไว้นะและถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของธุรกิจก็ต้องบอกเลยธุรกิจเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเติบโตคู่แข่งศัตรูต้องบอกเลยแพ้ภัยไปเองค่ะโอ้นะ มีโอกาสเหลือเกินว่าในกรกฎาคมนี้ดวงชะตาของคุณจะได้เจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองและยิ่งใหญ่ใครทำธุรกิจนะทำเป็นอินฟลูเอนเซอร์ content creator หรือทำงานวงการบันเทิงหรือเรื่องต่างๆก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงที่โด่งดังคือต้องเป็นต้องบอกว่าทำงานโซเชียลมีเดียต่างๆช่วงนี้กรกฎาคมนี้มีโอกาสว่าคุณจะได้แจ้งเกิดหรือเจริญเติบโตก้าวหน้าฐานแฟนอาจจะเยอะขึ้นนะคะมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองนั่นแหละนะการเงินการทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินพอกพูนมีเงินเพิ่มพูนแน่นอนจ้านะ มีโอกาสปลดหนี้ได้นะคะหรือว่าเป็นไปได้เหลือเกินว่าเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้แล้วชีวิตมีเงินสะสมได้สะสมทรัพย์นึกออกปะเออนะ และหากเป็นในเรื่องของความรักต้องบอกเลยคนไม่ดีนะถ้าเกิดออกไปแล้วก็ออกไปเพราะมีโอกาสว่าคุณจะได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่าค่ะเออ เพราะฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเดือนที่ดีที่จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าทำให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองและเติบโตเออนะ ทุกอย่างจะเป็นพัฒนาการที่ดีเออ ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมมากนะเออ สำเร็จกว่าเดิมรวยกว่าเดิมนะมีความสุขกว่าเดิมและสมหวังมากกว่าเดิมเว้ยนะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ